ใครจะไปคิดล่ะครับว่าตัวตนที่แท้จริงที่ทำให้ไดโนเสาร์บนโลกมนุษย์สูญพันธุ์ไปนั้น จะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลอย่างเผ่าแองโก ที่ในคราวนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำลายล้างโลก แต่ตั้งใจที่จะรีเซ็ตโลกใหม่อีกครั้ง เพราะได้รับคำขอร้องจากชาวเคโรน แต่แล้วทำไมชาวเคโรนต้องขอร้องให้เผ่าแองโกรีเซ็ตโลกมนุษย์ แล้วจึงค่อยกลับมายึดครองโลกใหม่อีกครั้ง สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ
I buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของซีรีส์คิรุรุที่จะเอามาเสริมกันนะครับซึ่งเป็นส่วนที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้รับรู้กันนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังกันในคลิปนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ซึ่งเหตุการณ์สำคัญเนี่ยนั่นก็คือเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคครีเทเชียสใช่ไหมครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะครับสิ่งมีชีวิตประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกเนี่ยก็สูญพันธุ์ไปจากเหตุการณ์นี้นะครับรวมถึงไดโนเสาร์ด้วยนะแต่ก็ยกเว้นบางจำพวกนะครับที่วิวัฒนาการมาเป็นนกนะซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อโลกมากๆเลยครับซึ่งหลักฐานทางธรณีวิทยาเนี่ยก็บอกว่ามีอุกกาบาตขนาดประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับชนโลกนะทำให้เกิดทั้งไฟป่าทั้งภูเขาไฟระเบิดฝุ่นบดบังดวงอาทิตย์ทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเย็นจัดพืชตายเป็นจำนวนมากห่วงโซ่อาหารล่มสลายสิ่งมีชีวิตก็เหลืออยู่น้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นการครองโลกด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับซึ่งก็มองว่าเป็นการรีเซ็ตโลกในความเป็นจริงนะครับซึ่งพอมาอยู่ในส่วนของการ์ตูนเรื่องเคโรโรเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนเหมือนกันนะครับผมในยุคครีเทเชียสนั่นแหละไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเลยก็ว่าได้ครับซึ่งแน่นอนเลยครับว่าทั้งความแข็งแกร่งและความดุร้ายเนี่ยก็ยากที่จะเอาชนะด้วยกำลังตรงๆใช่ไหมครับชาวเคโรนที่อยากจะรุกรานโลกมนุษย์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยคิดจะสร้างอาวุธที่เอาไว้ต่อกรกับความแข็งแกร่งของพวกไดโนเสาร์โดยเฉพาะครับโดยการสร้างคิรุรุขึ้นมานั่นเองมันมีระบบปฏิบัติการที่ซับซ้อนจนเกินความเข้าใจของผู้สร้างไปเลยครับเพราะตอนแรกเนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อแค่ว่าเอาไว้ควบคุมสภาพใจไดโนเสาร์ครับแล้วให้พวกไดโนเสาร์เนี่ยมันสู้กันเองนะแล้วก็จะได้เข้ายึดครองโลกง่ายๆนะครับโดยวิธีการของคิรุรุเนี่ยมันจะลงมือโดยที่ไม่ต้องลงมือเองนั่นแหละครับแต่ว่าสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของคนที่สร้างมันขึ้นมาก็เริ่มแผลงฤทธิ์ครับเพราะหลังจากที่คิรุรุเริ่มเข้าควบคุมจิตใจของไดโนเสาร์จนทำให้พวกไดโนเสาร์ก้าวร้าวผิดปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่หยุดแค่นั้นเว้ยทุกคนมันไป ควบคุมจนถึงขั้นที่ว่าจะทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยยึดครองโลกเลยนะครับแต่ว่ายึดครองโลกเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นความไม่รอบคอบในการเขียนโปรแกรมหรือเปล่านะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะโปรแกรมมาประมาณว่าทำยังไงก็ได้อะเพื่อที่จะรุกรานได้อะครับโดยพวกไดโนเสาร์เนี่ยมันถูกคิรุรุควบคุมไปแล้วใช่ปะหลังจากพวกนั้นไดโนเสาร์มันก็มี ไอ คิว ที่สูงขึ้นมากนะครับสูงแบบสูงปี๊ดเลยอะถึงขั้นที่ว่าพวกคิรุรุที่ยึดครองไดโนเสาร์อยู่เนี่ยมันก่อตั้งสำนักงานแล้วก็ประกาศกร้าวต่อทั้งจักรวาลเลยนะครับว่าจะยึดครองจักรวาลนี้ให้หมดเลยนะซึ่งในเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าหากปล่อยไว้มันก็ไม่ใช่แต่โลกมนุษย์แล้วละครับดาวเคโรนหรือทั้งจักรวาลเนี่ยก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายได้นะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวเคโรนเนี่ยถูกตราหน้าจากทั้งจักรวาลเลยนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยกลายเป็นความอับอายของชาวเคโรนนะเพราะว่าวิธีการรุกรานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันทั้งโหดร้ายแล้วก็ป่าเถื่อนนะครับแถมทำให้วิวัฒนาการที่ควรจะใช้เวลาหลายล้านปีเนี่ยดันใช้เวลาไปไม่นานนะครับถึงขั้นที่ว่าทำให้ไดโนเสาร์เนี่ย ไอ คิว สูงขึ้นและคิดจะใช้โลกเป็นจุดศูนย์กลางในการยึดครองจักรวาลเลยนะซึ่งชาวเคโรนในตอนนี้เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่ยอมรับความอับอายนี้นะเพราะว่าเผ่าเคโรนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกตัวเองเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับไอ้เจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันหลุดควบคุมไปแล้วนะจึงขอความช่วยเหลือไปยังแม่ของน้องมัวหรือว่าแองโกเซียครับว่ามาช่วย reset โลกให้หน่อยได้ไหมประมาณว่าไม่อยากให้ทำลายดาวดวงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นดาวที่หายากมากๆในจักรวาลเลยนะถ้าลูกหลานสามารถยึดครองได้เนี่ยก็จะได้ทรัพยากรมหาศาลเลยแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องจำใจรอไปก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ในรุ่นนี้แต่ก็ขอให้ได้ในรุ่นลูกหลานต่อไปก็ได้แหละเออแต่ตอนนี้เนี่ยช่วยล้างบางพวกไดโนเสาร์ให้หน่อยซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยเผ่าแองโกแล้วก็ชาวเคโรเนี่ยคาดว่าน่าจะยังไม่เป็นพันธมิตรกันนะครับแต่ว่าเผ่าแองโกเนี่ยก็น่าจะรับรู้ได้ถึงความอันตรายของไอ้เจ้าอาวุธชิ้นนี้นี่แหละก็เลยยอมช่วยชาวเคโรนในการจัดการพวกไดโนเสาร์ให้นะครับโดยการใช้ท่าอาร์มาเกดอนอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งเราก็จะได้เห็นใน The Movie หนึ่งนะโอ้โหซึ่งมันเป็นท่าที่แบบอลังการมากอะทุกคนถ้าจะบอกว่ามันเรียกอุกกาบาตขนาดสิบกิโลเมตรลงมาชนโลกเนี่ยผมมองว่าในอนิเมะเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่านั้นมากนะครับชนทีน่าจะโลกแตกเลยนะเอฟเฟกต์อลังการมากนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำไมน้องมัวถึงคิดจะใช้ท่านี้ในการช่วยเคโรโระนะครับและมันก็เป็นท่าที่ถูกจารึกอยู่ในโบราณสถานที่เอาไว้จองจำของคิรุรุด้วยนะครับเป็นท่าเดียวที่ใช้กันเลยเป็นท่าเดียวกันเป๊ะนะครับที่น้องมัวใช้นะซึ่งในรูปนั้นน่ะก็แน่นอนเลยครับว่าจะต้องเป็นแองโกเทียนั่นเองนะเคโรโรนี่ก็ถึงกับพูดไปนะครับว่าโอ้โหถ้าหากใช้ท่านี้เนี่ยอย่าว่าแต่ทำลายคิรุรุเลยโลกนี้ก็ไม่น่าจะเหลือนะครับเออก็เป็นการบอกใบ้แล้วก็แซวไปขำๆนะครับถ้าให้มองในมุมนี้เนี่ยการล้างบางโลกด้วยอุกกาบาตเนี่ยก็เหมือนการ format โลกมนุษย์นะครับก่อนที่ไวรัสมันจะ หนีหรือว่าแพร่ไปยังที่อื่นๆเนี่ยก็สู้ format คอมแล้วก็ลง Windows ใหม่ไปเลยนะครับดีกว่าไปตามเก็บทีละตัวนะมันมันเหมือนไวรัสนะครับมันแบบมันไปเร็วมากเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ยไล่กำจัดทีละตัวไม่ทันนะครับผมมาไล่ตามล้างตามเช็ดตอนนี้เนี่ยมันไม่ทันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นี้ครับทุกคนถึงขั้นที่เรียกว่าวุ่นวายกันทั้งอวกาศเลยนะแล้วก็มีกฎหมายอวกาศเขียนออกมาเลยนะครับว่าห้ามใช้ไอ้เจ้าคิรุรุเนี่ยในการรุกรานดาวดวงอื่นอีกเพราะว่าวิธีการของไอ้หมอนี่เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการรุกรานแล้วไอ้หมอนี่เนี่ยมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะครับซึ่งชาวเคโรนเนี่ยก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับผิดนะครับแล้วก็เป็นความอับอายที่ต้องตามล้างตามเช็ดมาจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะครับถึงขั้นที่ต้องพัฒนาอาวุธที่เอามาใช้สำหรับจัดการกับคิรุรุโดยเฉพาะครับซึ่งจะเล่าเนื้อหาในส่วนนี้ในคลิปถัดไปนะครับผมเพราะว่ามีกองร้อยที่รับหน้าที่ตามล้างตามเช็ดความผิดพลาดนี้อยู่นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีมาตรการจัดการกับอาวุธชิ้นนี้แบบพิเศษขึ้นมาในตอนนั้นนะเออในอดีตเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนนะครับผมนั่นก็คือให้ส่งต่อคิรุรุไปยังมิติหรือว่าภพอื่นครับซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการละเมิดกฎแห่งความสมดุลของเอกภพนะครับแต่ว่าก็ต้องทำนะเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษของมันอยู่นะครับเขาไม่ได้มองว่าไอ้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นวัตถุที่จับต้องได้ครับผมจะอธิบายยังไงดีวะทุกคนก็คงต้องขอเอากฎอนุรักษ์พลังงานมาพูดอะแบบที่มีคนคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆนะครับแต่ผมก็คงจะไม่ได้พูดในเชิงฟิสิกส์อะไรขนาดนั้นนะครับผมให้คุณคิดประมาณว่าคิรุรุเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วเนี่ยแต่มันก็แค่เหมือนถูกเปลี่ยนสถานะไปเป็นอย่างอื่นนะครับเช่นมันอาจจะกลายไปเป็นพลังงานแปลเปลี่ยนไปเป็นความคิดความรู้สึกเช่นเดียวกับความชั่วร้ายหรือว่าพลังงานด้านลบครับมันไม่สามารถที่จะทำลายให้หมดสิ้นไปได้ในบริบทของเรื่องนี้นะครับเพราะว่าความรู้สึกชั่วร้ายหรือความรู้สึกเห็นแก่ตัวหรือพลังงานด้านลบอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกส่งต่อมาให้สิ่งมีชีวิตบนโลกอีกทีนึงนะครับผมเมื่อสิ่งมีชีวิตบนโลกรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกมีพลังงานด้านลบเนี่ยพลังงานเหล่านั้นก็จะถูกส่งกลับไปเป็นพลังงานเป็นพลังงานให้กับคิรุรุอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับซึ่งพวกเขามองว่าไอ้พลังงานพวกนี้เนี่ยมันหายไปไหนไม่ได้อะก็เลยจำเป็นต้องเอาไปผนึกไว้อีกมิติหนึ่งนะครับแต่แล้วทำไมมันถึงกลับมาได้ใน The Movie หนึ่งกันล่ะอันนี้ก็ต้องขอยกเอาประโยคในมังงะมาอธิบายนะครับซึ่งประโยคในมังงะเนี่ยบอกว่าอย่างไรก็ตามคิรุรุในที่สุดก็หนีมาจากการคุมขังของมันได้และด้วยความทรงจำที่เลือนลางและห่างไกลมันก็กลับมายังโลกและเริ่มต้นรุกรานมาอีกครั้งในที่นี้ผมตีความว่าสาเหตุที่มันกลับมาได้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าความทรงจำที่เลือนลางเนี่ยอาจจะหมายถึงความรู้สึกเห็นแก่ตัวนะครับมันตามกลิ่นความเห็นแก่ตัวมานั่นแหละหลังจากที่มันตามกลิ่นความเห็นแก่ตัวจนมาถึงโลกมนุษย์แล้วเนี่ยก็ได้แฝงตัวอยู่ในโลกมนุษย์นั่นแหละพอมนุษย์เริ่มพัฒนาความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นผลให้คิรุรุสามารถแฝงตัวและกลับมาเริ่มรุกรานโลกรอบใหม่ได้นั่นแหละครับก็เหมือนกับว่าความเห็นแก่ตัวในใจของมนุษย์เนี่ยเหมือนกับประตูที่เปิดทางให้มันกลับมานั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์การทำลายพวกไดโนเสาร์เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะครับที่เผ่าแองโกเนี่ยมาเยือนโลกมนุษย์เป็นครั้งแรกนะส่วนครั้งที่สามเนี่ยก็ เป็นน้องมัวในยุคปัจจุบันนี่แหละครับผมเนื้อหาก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอยากขอกำลังใจจากทุกคนโดยการ Super Thanks ให้กับช่องนี้และก็กดไลค์คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ